ความผิดเกี่ยวกับเรื่องของการต่อสู้หรือขัดขวางเจ้าพนักงานก็น่าสนใจฟังแล้วว่ามีหลักการอะไรยังไงสวัสดีครับผมทนายต๋องวิทยาธรรมปัตย์ครับวันนี้ผมจะขออนุญาตแบ่งปันหลักกฎหมายอาญาภาค 2ความผิดกล่าวถึงความผิดเกี่ยวกับการปกครองกรณีการต่อสู้หรือขัดขวางเจ้าพนักงานตามในแห่งประมวลกฎหมายอาญามาตรา 138 โดยสังเขปครับขอยกหลักหนึ่งบทบัญญัติมาตรา 138 บัญญัติไว้เป็นสาระสำคัญว่าผู้ใด ต่อสู้หรือขัดขวางเจ้าพนักงานหรือผู้ซึ่งต้องช่วยเจ้าพนักงานตามกฎหมายในการปฏิบัติการตามหน้าที่ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน1ปีหรือปรับไม่เกิน 20,000 บาทหรือจำต้องปรับวรรคสองถ้าการต่อสู้หรือขัดขวางนั้นได้กระทำโดยใช้กำลังประทุษร้ายหรือขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้ายต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน2ปีหรือปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ขอยกไปหลักที่2นะครับวิเคราะห์มาจากคำพิพากษาฎีกาต่างๆนานานะครับก็ท่านก็วางหลักเอาไว้ อย่างนี้นะครับ คือความหมายคำว่าต่อสู้นะครับจะมีสาระสำคัญว่าก็คือ การต่อต้าน หรือขัดขืนต่อการปฏิบัติการตามหน้าที่ของเจ้าพนักงาน ส่วนการ ขัดขวางก็คือการทำให้เกิดอุปสรรคในการ ปฏิบัติการตามหน้าที่ของเจ้าพนักงาน นะครับทีนี้มี case study นะครับในเรื่องของการต่อสู้ขัดขวางตามมาตรา 138 ดังกล่าวครับอันมีเคสให้เราเห็นภาพก็คือนะครับคือเจ้าพนักงานตำรวจท่านก็ทำงานตามหน้าที่ท่านนะครับเห็นมีพฤติการกระทำความผิดท่านก็จะจับกุมนะครับ จำเลยผู้ที่ถูกจับกุมนะครับผม ก็ไปว่าเขาว่าเป็นนายจะจับยังไงก็ได้ เรียกทำเย็ดแม่อันนี้ขออนุญาตพูดตามฎีกานะครับ และยังไม่พอเขาเจ้าพนักงานตำรวจท่านจะจับกลุ่มก็ไปต่อสู้ดิ้นลงดิ้นลงดิ้นรนอะไรเงี้ยครับไม่ให้เขาจับยังไม่พอนะไปชก ปากเขาฟันหักซี่หนึ่งเลือดออกนะครับผมนะครับ ศาลท่านบอกว่าไอ้คำว่าเรียกเป็นนายจะจับยังไงก็ได้อะไรเงี้ยนะครับเป็นเพียงคำตัดเผยไม่ผิดดูหมิ่นเจ้าพนักงานตามในมาตรา 136 แห่งประมวลกฎหมายอาญาที่ผมพูดมาในคลิปก่อนแต่ไอ้ที่คำพูดว่าเรียกทำเย็ดแม่นะครับผม อันเนี้ยผิดแล้วผิดดูหมิ่น เจ้าพนักงานตามมาตรา 136 ดังกล่าวครับไอ้ที่บอกว่าเป็นนายจะจับอย่างไรก็ได้มันไม่ถือว่าเป็นคำที่สื่อในความว่าแกล้งก็เลยไม่ผิดนะครับแต่เคสเนี่ยเขาผิดต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานตามมาตรา 138 วรรค 2 ด้วยก็คือการต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานโดยใช้กำลังประทุษร้ายก็ฟันเขาหักขนาดนั้นเนาะ นะครับแล้วก็ผิดทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงานตามในแห่งประมวลกฎหมายอาญามาตรา 196 ด้วยครับผม นะครับทีเนี้ยนะครับ ด้วยหลักการที่ศาลท่านที่วางหลักเอาไว้ในเรื่องของการต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานนะครับมันต้องเป็นการกระทำโดยทางกายภาพ ต่อการปฏิบัติการตามหน้าที่ของเจ้าพนักงานมันจะมีเคสหนึ่งนะครับคือเจ้าพนักงานตำรวจนะครับท่านก็ทำงานตามหน้าที่ของท่านนั่นนะครับไปจับเด็กเร่ร่อนเด็กเร่ร่อนเจอจำเลยผ่านมาก็ขอร้องให้จำเลยช่วยจำเลยก็ พูดกับเจ้าพนักงานตำรวจว่าอย่าไปจับเด็กโน่นนี่นั่นนะครับ เจ้าพนักงานตำรวจก็ บอกว่า อธิบายโน่นนี่นั่นนะครับจำเลยเขาก็ ยอมให้จับไปครับ ก็มีเรื่องมีความกันว่าที่จำเลยเขาพูดขอร้องดังกล่าวนะเป็นการต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานไหมศาลก็บอกว่าอันนี้ไม่ใช่การกระทำโดยทางกายภาพต่อการปฏิบัติการตามหน้าที่ของเจ้าพนักงานก็เลยไม่ผิดมาตรา138ดังกล่าวครับอันนี้เป็นแค่ เคสหนึ่งนะครับผมทีนี้มันจะมีคำว่าผู้ซึ่งต้องช่วยเจ้าพนักงาน ตามกฎหมายนะครับ ว่าเป็นการต่อสู้ขัดขวางผู้ซึ่งต้องช่วยเจ้าพนักงานไหมครับผู้ซึ่งต้องช่วยเจ้าพนักงานมันก็จะมี case study อย่างเช่นว่าสารวัตรกำนันครับมันจะมีกฎหมายพรบลักษณะปกครองท้องที่มาตรา 44 นะครับก็คือกำนันท่านสามารถที่จะลองขอให้มีการแต่งตั้ง ผู้ สารวัตรกำนันครับสองท่านนะครับ เมื่อมีการแต่งตั้งโดยชอบนั้นแล้วโดยความเห็นชอบจากผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ สารวัตรกำนันท่านก็มีอำนาจที่โน่นนั่นตามที่กฎหมายกำหนดนะครับถ้าไปต่อสู้ขัดขวาง สารวัตรกำนันนะครับผมก็ผิดมาตรา 138 นี้ได้ครับมันมีเคสนะครับผม ทีนี้ในการปฏิบัติการตามหน้าที่ของเจ้าพนักงานดังกล่าวหรือว่าผู้ซึ่งต้องช่วยเจ้าพนักงานต้องมีกฎหมายกำหนด เอาไว้นะครับ และก็ต้องเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยชอบด้วยโดยเฉพาะพวกค้นพวกจับอะไรก็แล้วแต่ต้องทำให้ถูกต้องถ้าทำไม่ถูกต้องมีการต่อสู้ขัดขวางมันจะไม่ผิดมาตรา 138 นี้นะครับขออนุญาตกล่าวแค่นี้ครับมีอะไรก็ปรึกษาทนายหรือผู้รู้กฎหมายนะครับผมพูดในภาพรวมนะครับสวัสดีครับ